ไม่มีใครรอดจากอาการปวดเข่า ใครเริ่มก่อนดูแลเข่าของคุณก่อน กระดูกอ่อนเนี่ยค่ะ มันสลายลงทุกวันหงุดหงิดมากคือข้อต่อกับเส้นเอ็นเข่าพี่อะมันยืดจนแบบเรารู้สึกเหมือนเหมือนมันจะขาดผึงอ่ะ มันตึงแล้วมันปวดแบบปวดร้าวๆปวดทรมานนะคะ HOLISTA COLLAGEN ข้อดีที่ทำให้พี่หยุดอยู่กับแบรนด์นี้คืออะไรรู้ไหม ได้ผลชัดเร็วและเห็นผลได้ดีแบบแบบไม่ต้องแบบเอ๊ะ เข่าฉันดีขึ้นหรือยังคือชัดมากว่าพี่แบบตอนนี้กลับมารู้สึกคือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ มันเหมือนเข่านุ่มอะ
แล้วก็เห็นบอกว่าสายบุญขนาดเพิ่งไปขึ้นถ้ำนาคามาใช่ไหมคะพี่
ใช่ อันนี้นะคะคือนอกจากเรื่องของการสวดมนต์นะ ที่พี่สามารถจะนั่งได้แบบนั่งนิ่งได้นาน โดยไม่ปวดข้อปวดเข่าอีกแล้ว นั่งสมาธิได้สบายใจมาก อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่นะดีใจและภูมิใจที่สุดคือพี่สามารถทำกิจกรรมกับลูกกับเพื่อนลูกแบบไปเป็นก๊วน เพราะเขาจะไปถ้ำนาคากัน คนถ้าเข่าไม่ดีเนี่ยตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ตอนลงเนี่ยใครปวดเข่าจะรู้กันเลยดีว่า หัวเข่าเวลางอจากการลงบันไดต่อเนื่องนะโอ้โหมันจะมันจะปวดร้าวแบบทรมานมากใช่ไหมคะ เชื่อไหมเรื่องจริง เพื่อนเพื่อนลูกเดินตามพี่ไม่ทันอยู่ข้างหลัง แล้วไม่มีอาการล้าเข่าเลย เรื่องจริงแล้ววิ่งสับขึ้นลงได้เร็วกว่าเพื่อนลูกอะซึ่งแบบทำให้เพื่อนลูกแล้วก็ก๊วนเขาไม่รำคาญป้าไงก็จะทานคอลลาเจนมาหลากหลายแบบมากๆ ปรากฏว่าพี่เพิ่งมาเรียนรู้ทีหลังหลังจากที่มารู้จัก HOLISTA COLLAGEN แล้วมาจบที่แบรนด์นี้เพราะก่อนหน้าเคยภูมิใจมากไปซื้อคอลลาเจนได้ในราคากล่องละแบบราคาเบามากนะคะแล้วก็รู้สึกฉันคือผู้ชนะนึกออกไหมเอ๊ะทำไมกินแล้วไม่เห็นผลผ่านไปสองอาทิตย์เอ๊ะทำไมยังปวดอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าแบรนด์ที่พี่เคยกินอยู่นะคะที่บอกราคาเบามากเนี่ยเขาใส่คอลลาเจน type ทู ไป ยี่สิบ มิลลิกรัม ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมนี่มากหรือน้อย เสร็จปั๊บพอซื้อ HOLISTA COLLAGEN มาพลิกด้านหลังฉลากมาอ่าน ใส่เท่าไหร่รู้ไหมคะ ห้าร้อย มิลลิกรัม Why not จ่ายเงินไปนี่ได้ผลคุ้มทุกบาททุกสตางค์คือเข่าพี่กลับมาแบบคือได้ผลชัดและเร็วและรู้สึกเข่านุ่มเข่าแบบยืดหยุ่นกลับมาเป็นวัยรุ่นเลยอะค่ะรู้สึกแบบดีกับเข่าตัวเองมากๆคืนชีวิตของหัวเข่าให้เราอะทำให้เรารู้สึกกลายเป็นมนุษย์วัยรุ่นอีกรอบนึงมันเลยทำให้พี่รู้สึกว่าโอ้เขาได้ผลชัดและเร็ว